สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนเช้าๆ กับบรรยากาศ อันแสนแบบ สดชื่นหลายฝนตกรินพี่น้อง ท่ามกลางทุ่งนาที่เขียวงามพี่น้องเอ้ย ก็แม่นว่าเขียวงามหลาย อีกเดือนสองเดือนก็สิบ่เห็นเด้อพี่น้องทุ่งนาสีเขียว อีกเดือนต่อไปนี่จะเห็นทุ่งนาสีทองเด้อพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาสีทอง นี่บรรยากาศพี่น้อง น้ำหนองเขาก็เต็มคักแล้วบ่จัก โอ้ น้ำหนองเขาก็ได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยจักหน่อยสิลงเบิ่งลงยามเบิ่งแยงก่อน ใส่ไว้หนึ่งเข่าอันนี้ก็พี่น้องเอ้ย แล้วก็ข้างหดเข่า นี่ไง แต่ละมื้อก็น้องน้ำข้างมื้อนี้ก็เลยลุกมาข้าง กระเทินได้ลุกพี่น้องเอ้ย เลยมาข้างเลย ช่วยกัน ไปก็ตื่นบ่ได้เหลือแต่น้องเนยบ่ทันตื่น น้องเนยยังบ่ตื่น เออเธอจิกหัวอย่างดีพี่น้องเอ้ยบาดนี่
ตื่นนะลูก
ฮะ
ตื่นแล้วลูก
ยังนะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่ เออเฮ้อีก
แจ้งพ่อเพิ่น โอ้ย
มาหาแกล้งเขาอีก
มาตื่น
ฝันหยังคืนนี่
ไม่ทันหยัง
หือ
เอาหยัง
ฝันหยังบอกมา
ไม่ทันหยัง
บ่มีฝันหยังโอ้ย จะไปนอนคักนอนดีได้ที่นอนใหม่นี่ก็โพดโพ
แจ้งพ่อเป็น
นอนจนบ่ติง
โอ้ย แจ้งพ่อแล้วคนจะเป็น ตื่นแล้วที่จริงอะหาบ่ลูก เรียกอะไรลูก
เก็บเก็บที่นอนพับพับพับงามๆ พับผ้าห่มงามๆโอ้ยผ้าห่มจะเป็นมางามแต่เด้
ชมพู
อืม ได้พับได้ได้คือพับจังซั่น
นี่ ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยนะพี่น้องเลยถ้ากระตื่นถ้ากะอาบน้ำแล้วถ้าแกงโต ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เอาเจ็บลูกเจ็บ
มีมันก็นอนบ่ได้ลุกบ่ได้ลุกบ่ได้ตื่นเอ้า
มันบ่ทันได้ค่ำมันอยากกลางอันอย่างปูที่นอนเนี่ยแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยหัก
ไปพับพับพับอัน
โอ้ยโดดไปทางไหนก็บ่เจ็บก้นแล้วเนาะ
เจ็บ
โอ้ย ช่างนี้เลยเลย เจ็บ
เออ
ดำเลยเดี๋ยวเอาไปซักแล้วเดี๋ยวไม่นานสิซ้อนซักขามือหนาก่อน มีโอกาสพี่น้อง
เก็บที่นอนนางไว้
มีซอสไว้จังซี่นะพี่น้อง
รุ่นว่าไอ้ลีดสิออกมาบ่เนยมื้อนี้น้องลีดจะออกมาบ่ยัด
ถ้าน้องหลีดออกมาจากสีเธอ
น้ำน้ำน้องเขาก็เต็มคักกะลีพี่น้องเอ้ย
หลีดไปออกมาจาก
ฝนก็ตก
ไอ้คนตกดินอากูซากูซาลูกนะ อากูซาเออ เจ็บ เก่งเก่ง
เก่งเป็นเก่งเป็นแรงเป็นเก่ง
ต้องเก่งเก่ง
เราเป็นการเป็นการ
สุดยอดแฮงพี่น้องบรรยากาศ สิมาถามน้องเนยเพราะว่า เพราะว่าแม่นางมาเมื่อคืนนี่แม่น้องเนยมาแล้วสิถามนาง
มาตอนสิเจ
มาตอนสิแจ้งในเดึกเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเมื่อคืนเขาก็เลยบอก
นางนางสิมีปฏิกิริยาแนวใด หน่อไม้ไผเนยเนี่ย ไผเอามาให้
ฮะ
ไม่ได้
ไปเอาหน่อไม้มาให้นี่ เออไม่น่าเอาหน่อไม้มาให้ มันแม่นอยู่บ่ ใช่นี่เบิ่งดูหน่อไม้คือบ่เห็นหวยบ้านเฮาได้นี่นะ
บ่แม่นหน่อไม้หวยบ้านเฮาได้เนี่ย
เด้อสิใครให้เบิ่งเด้อ มันใครมาเอาให้นะ มันแม่นของเฮาอยู่บ่นี่มันบ่ได้แม่นหวยบ้านเฮาได้นี่ นี่
หน่อไม้ไล่เด้อเด้อเนย
แล้วว่าทำไมเรา
เออไผเอามาบัดนี้ มักนาวคือมีอ่ะมักนาวมาแต่ไสบัดนี้
มันน่ามันใช้บัดนี้ใครเป็นคนเอามาบัดนี้
ฮะ ไผ คิดว่าไผเอามาให้
ทำไมเอามาจะใช้นี่ทำไมไผนี่ ตื่นมาก็เห็นโลดเฮ้ยแล้วไฟเอามาให้บ่ฮู้จักเลยแม่น้ำกะ
เสียงรถอยากดังๆเมื่อคืนนี่ตุ๊ดๆๆๆมา
ถ้ามันได้ยินคือกัน
ไผรถไผ
ยัง สิแจ้งเลย รถไผอ่ะ
มาหูแล้ว
อยากฮู้อยู่จ้ะ อยากฮู้แฮ่หรืออยากฮู้คอย
โอ้อะไร
อยากฮู้คอยเอาบ่บอกนะดาว
เออ
นางก็ยังเล่นแทนนะว่าแต่ละเทื่อกันนางก็ยังช่วยเฮาอันนี้ให้นางช่วยบัดนี้ ให้เอามาให้นี่
แม่
<laughs>
<laughs> บ่ถือถือกี่บ่บ่ดาว
ถึกติ
ถือกี่บ่
แม่นอยู่ติ อ่า
อยากฮู้อยู่บ่ซะเอาไผเอามา อยากฮู้ความจริงอยู่ไผเอามาให้ อยากฮู้
แม่นางมา
อยากฮู้แฮงหรืออยากฮู้คอย
แม่นางมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
แม่มาเอามาให้
ว่า นางสิ
แม่มาเอามาให้
แม่มาเอามาแม่มาเอามาได้นี่
แม่มาเอามาให้เมื่อคืน
จั่งใด แม่มาเอามาได้ บ่อยากไปหาบ่ ฮะ
ฮะเพิ่นละเห็ดตัวบ่ถึกแล้ว
<coughs> นางก็อยากไปอยู่พู้นบ่ได้เจอ แม่มาเอามาเมื่อคืนนี่หากมาดึก
มาอีร้อยมา มาจนสิแจ้งบ่แห้ง
จนสิแจ้งแหละ
ประมาณสามโมงตอนกลางคืน
น้องพ่อจะเห็นยินเสียงดุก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 
สามสี่โมงนี่แล้ว
อยากเมือหาเขาอยู่บ่
มันต้องเข้า
บ่ว่าตามความจริงในใจว่าอยากเมือหาเขาอยู่บ่
อยากเมื่อหาเขาอยู่บ่
อืม
อยากเมื่อพี่น้อง
อยากเมือก็เมือให้จ้องก็มี
สิบ่ลืมแม่น้ำบ่
มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเขาแหน่บ่เห็นหลายมื้อละ
เมื่อไหร่สิเว้าหยังได้กับแม่
ค่ะ
สิเว้าหยัง
ที่ว่าไหม เขาไม่พอจะเงินมาแล้ว
<laughs> เบิดคำสิว่าเลย ขอแต่เงิน
เอาเงินมาแล้วไฟไฟสิพาไปซื้อบัดนี้ อดีตแล้วอดีตจะออกมา
อือ
มื้อนี้มื้อวันเสาร์
มื้อนี้แม่นางสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวพู้นใดเด้อ คันเอื้อยหลีดมา
บอกอดีตไว้แล้ว เงิน ป้าแพนเป็นคนเลี้ยงป้าแพนเป็นคนเลี้ยงคนละถ้วย
ป้าแพนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด้อวันนี้
อะไร
ให้จะกินโถให้
ขอบคุณป้าแพน
เออ มันอันเดียวกันแล้วเผลอกับก๋วยเตี๋ยวน่ะ <laughs> โอ๊ย
เออเพิ่นกับก๋วยเตี๋ยวมันอันเดียวกันบ่ ให้ข้าถามก่อน
อันเดียวกัน
อันเดียวกันอ๋ออันเดียวกัน แล้วดีใจอยู่สมัยมามา ดีใจหรือบ่ดีใจ
ขอบคุณ
โอ้โหลึกๆน่าก็สิดีใจหั่นแหละ
ดีใจนางดีใจ
น่าก็ฮู้
ที่เอามาใส่คน
จะมาหายซำนี้ก็ซำนี้แล้วพอดีแกงเลยน้ำใหม่ไร
<coughs>
แกงแซ่บๆเลยพี่น้อง
เพื่อสิได้มาก็จนเมื่อยเด้อนี่เนย
มันไหลเด้
มันไหลเด้อนี่
อันน้ำใหม่มันไหลได้นี่ เออนางกะดีใจอะไรเนาะคือเฮานี่แหละ
ดีใจลึกๆนางก็ดีใจก็ธรรมดาแหละแต่ว่าแต่อย่างน้อยก็อยู่ในอ้อมกอดแม่เดะแต่ว่าพอใหญ่มาแล้วแม่
จำพ่อ เฮาสิลุกมาเบิ่งอยู่แต่เฮาสิลุกมาเบิ่ง
โอ้ยสิถึงว่าเบิ่งยังเด้ยังว่าไม่น่าอยู่
<laughs> สิลุกมาเบิ่งหยังได้นอน นอนก้นก๊อกๆอยู่สิว่ามาเบิ่ง <chuckles>
ไม่
มันสิแจ้งแล้วแม่น้ำก็เลยบุกปุกเหลืออีกน้อยเดียว จักเขาแนวใดแล้วคิดอย่างมากแล้วก็มาบ่เนย ให้แต่คนบ่ตกห้ามเขาเนาะ เขาก็ตามมาไหนเขานะพี่น้อง
แต่ตาเดิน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 
ตีหนึ่งตีสองตีสาม
ดีใจแล้วแม่มาเนาะ
เออ
แหน่
<laughs> เขินแล
ดี้ใจดีใจ
วนี่ ไปลุงก็ได้เห็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นั่งก็ขึ้นมาคือเก่า
เอ้ยระวังหัวตา
นางยังอยู่ก็บ่ฮอดเที่ยงแล้ว อยู่กับแม่ก็สิมีหยังหยังไป <chuckles>
ไปยังเลย
ไปหยังไปหาแม่น่ะคันแม่นไป
เออ
ฮะ
ไปขอ
ขอเงิน
โอ้
ขอเงินไปกินเตี๋ยว
เอาเงินไปกินเตี๋ยว เตี๋ยวหยังป้าแพนเลี้ยงน่ะเตี๋ยวสิกินส่ำใดก็เดิน
มาแล้วบอกแม่นะแม่บอกแม่มาเด้อแม่นอนสิบอก แม่มา มามาหาเฮาดูดูแน่บัดนี้ เด้อสิบอกแม่เฮาก็คิดฮอดเจ้าคือกัน อยู่กับแม่น้ำก็บ่คืออยู่กับเจ้าว่าสิ
อืมคือบอกใครหัวคือใครใครหัว
กับ
จังไดก็เนาะความผูกพันเขาเนาะสายเลือด
โอ้ยสายเลือดเขาก็คือสายเลือดเขาหั้นแหละ
อืม
น่าเอามาให้
เราบ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ดอกเราก็
ได้แค่ดูแลห่างๆให้มันดูแลได้ห่างๆ
ส่ำเราดูแลได้หั้นแหละ แต่ว่าแต่กี้ก็ว่าสิดูแลห่างห่างอยู่เอาไปเอามาแล้วบ่ห่างซ้ำพี่น้องเอ้ยติดกันอยู่ เบิดมื้อ
ทุกก้าวอ่ะ
เออ
ทุกก้าวย่าง
อ่ะส่ำว่า ส่ำว่านางน่ะ บ่ได้อยู่นำแม่หลายหลายวันใด แม่แม่มาบ่มาหาหลายวันแล้วเนาะเนย
โอ้สิบปลายเลย
เป็นสิบ สิบปลายกว่าวัน แต่ว่านางก็บ่ได้หิวดอก
แม่
อิ่มกว่าอยู่นำแม่มาอีกแม่มา ให้เงินไปซื้อแต่ขนมเวียด
อืม
<chuckles> อยู่นำแม่น้ำน่ะได้กินนมพู้ ขนมก็ได้กิน
นมกินข้าวกินไข่
ข้าวก็อุ้ย อาหารก็
จากนี้เขาตื่นหรือยังเขายังบ่ตื่นดอกเขาก็ยังบ่มีกินดอกพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยน โอ้ยอย่าคิดเถาะข้าวยังบ่ทันมีกินดอก
ยังบ่ทันได้หนึ่งบ่ทันได้อิหยังดอก
นี่เป็นไม่นายเล็บสิ
อืมคันอัน โอ้ย แม่นางนะบ่บ่ได้กินฝีมือแม่นางนึ่งข้าวดอก
อะไรเขา
<chuckles> เว้าตามความจริงได้
อืม
นางเนยนางเนยน้อยน่ะไม่ได้กินฝีมือแม่เลยได้กินแต่ฝีมือแม่ใหญ่นึ่งข้าวนะ
แล้วเขาสิตื่นตอนใดบอกเฮ็ดงาน
จ้ะ
จ้าทีมือยังบุกนั่นเลย
เขา
ฝีมือยังบ่ทันอันนั้นเลย ฝีมือยังบ่ทันอันนั้นแนวใด ยังนึ่งข้าวบ่เป็นเลยว่าซี้
อืม อืมเขาบ่เป็น
โอ้
<laughs> น้องเนยว่า
เขาต้องเก็บต้องนะกิน
น้องเนย
กินข้าวก็จะได้
อืม
ขนมบ่เป็น
นึ่ง
ฝนตกเช้าเลยบัดนี้
เนยยังนึ่งข้าวเป็นกว่านะ
อืมเห็นบ่นางเห็ดแห่งความข้าวขวม
นางเฮ็ดมื้อ <laughs> ข้อบ่บ่
ผู้ใหญ่
ข้อบ่บ่ตื่นจักเทื่อผู้ใหญ่นอนนานตื่นแล้วนั่งเป็นหนึ่งข้าวขวำบัดนี้
อืม หนึ่งเขาชุเพิ่นขวมมาซะชุเพิ่นมาหายลานบัด
คือเพิ่นบ่ได้กินติ
อืมชุเพิ่นบ่ได้กินข้าวว่ามาหายลาน หน่วยบ่ตื่นจักเทื่อเฮ้ยคันแม่น้ำก็สิหายคือกันนั่นแหละ
<laughs>
คุณเจ้านอนแต่เป็นเพลนก็บ่ตื่นว่าสิ
นั่งไปหนึ่งมื้อน่ะเพราะว่าขวำจ้อยข้าวก็ได้
ก็จะครัวเด้อพี่น้อง
ได้กินอยู่เรืออยู่
<laughs> เดือนน้อยหนึ่งบ่ร้อย
<laughs> มันความมันความบ่เบิดบ่
อืม
เออได้กินอยู่บ่เออเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ความเก่งของน้องเนย
น้องเนยเฮ็ดขวดข้าวขวำก็ได้เดะน้องเนยนะความเก่งของน้องเนยนะ
อืม เขาได้บอกเขาบ่ตื่นแม่นบ่ร้อย ดูจักเถื่อเฮาหิวข้าวอะไรว่าสิ เมื่อกี้นั่งก็บ่ได้มาอยู่ประจำ
ลงไปก็บอกบอกแม่นายจักก็นุกนึ่งข้าวแต่เช้าๆแน่ว่าสิ
อืม
บางทีเราลงมาแล้วบ่ได้กินฮอดข้าวว่าสิ บางทีนางลงไปนางก็อยาก
ยังไม่ได้กินเขาเทียงเขานั่งเลย
อืมน่ะเห็นบ่
คุมื้อนี้นางบ่ได้ไปกินข้าวอยู่เถียงนานางเดะ ตื่นเช้ามาเพราะว่า
มันจะเรื่องน้ำ
นางกินอยู่นี่ประจำ เพราะว่านางทำ
นี่กินกินเขาก็
ทำงาน ทำงานหยังพี่น้อง ทำงานคือแต่นี่แหละเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่ทำซุมเรานี่แหละ
อยู่น้ำเฮาว่าง่าย
งานหนัก งานหลักของนางก็
ฟังเสียง
เลี้ยงงัวเลี้ยงผัก
แล่น
กันเด้อ
หึ
ฟังเสียงกันเด้อ
โอ้ลืมอยู่บ่ได้เลยได้พี่น้องเอ้ย
นางเริ่มอยู่บ่ได้แล้วเด้อ ลงก็ลงเฮ้ย
เป็นหยังลงหมดแล้ว
เดี๋ยวสิเอาอันนั้นมาให้
เอาอีหยัง
เอาเนี่ย
ไม่สิอยากได้อีหยังเอ้ย
<laughs> ไปบายบายไปลุงกันดิเฮ้ย
บ๊ายบายก่อน เออ
อย่าดู
ไปไป
ไปขึ้นมาใหม่เด้อ โดย สิบ่ได้เผาเขาอีกบ่เนาะมื้อนี้
มื้อนี้สิเผาเขาอยู่บ่จักบ่เป็นหยังดอกสิไปกินเฟอกับเบอร์รี่ สามคนก็ได้กันไปเผาเขาก็ได้
<laughs>
ไปนะ
ไปขอเงินบ่
นั่งขึ้น
<laughs> งานสิเผา
<laughs> โอ้ยใส่คำว่านางนี่เสียบโค้งมากแจ๋ว
อืมเรื่องเขาสิเผา
<laughs>
เรือหลุดนะ
เสือหารถนาอีกเอ้าเสือก็เสือซะไป
เรื่องเฮาหล่น ไปเดี๋ยวแม่น้ำก็ลงไปแหละ
โอ้ย เดี๋ยวก็สิลงไปยามต้อนยามหลีคือกันหั้นแหละ
เดินนี้ ไปฮะค่ะลาพี่น้องเลยเนาะ
ลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชม
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง หนาวหาวนอนนี่แหละนอนเบิดคืนก็หาวนอนเบิด
เออโหนะ เอกติเอาอยู่
<coughs>